ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับเครื่องรางหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมได้นำ เครื่องรางของหลวงพ่อเดิมนะครับเป็น ด้ามเขากวางนะครับ สองเล่มนะครับด้ามเขากวางฝักไม้นะครับ เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับทักทายกันมาได้นะครับ โทรมาได้นะครับผมที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นมาแล้วนะครับเป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็เป็น คล้ายๆยุคกลางของยุคต้นๆนะครับกลางยุคต้นนะครับยุคกลางตอนต้นนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นด้ามเขากวางฝักไม้นะครับ ความยาวนะครับทั้งสองเล่มความยาวอยู่ใกล้เคียงกันนะครับ เล่มนี้ความยาวฝักรวมด้ามนะครับเขาจะยาวอยู่ที่เกือบสิบเอ็ดนิ้วนะครับ แต่เล่มนี้ จะอยู่ เกือบสิบสองนิ้วนะครับนี่นะครับ ขออนุญาตซูมนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นมาแล้วนะครับ เป็นด้ามเขากวางนะครับ นี่นะครับ ปลายเขาเขานะครับ มีดทรงนี้นะครับถ้าเราจะพกติดตัวก็คงจะลำบากนะครับ นะครับ เหมาะเอาไว้ทำพิธีนะครับมีไว้ บูชาที่บ้านนะครับไว้บูชาที่บ้านที่สำนักงานนะครับหรือว่าที่อาคารบ้านเรือนนะครับ ไว้ติดหน้ารถก็ได้นะครับเวลาเดินทาง นะครับออกต่างถิ่นนะครับ นะครับถิ่นที่เราไม่เคยไปนะครับ บอกแล้วตรงนี้เป็นทองเหลืองนะครับรัดด้ามนะครับ เล่มนี้นะครับ สังเกตดูหวายนะครับหวาย ที่รัดฝักนะครับ นี่นะครับ จะเป็นหวายเส้นเล็กๆและถักนะครับ นี่นะครับ จำนวนสี่เส้นนะครับ นี่นะครับเจ้าของเดิมนะครับคล้ายๆ เอายางอะไรมาเคลือบอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะครับเพื่อความ แข็งแรงจะได้อยู่นานๆนะครับนี่นะครับเพื่อความอยู่ทนนะครับ นี่นะครับหวาย ถัก นะครับเส้นเล็กๆถักนะครับเป็นเกลียวเชือกนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ สภาพเก่าของหวายนะครับ คล้ายๆกาวแต่ไม่ใช่กาวนะครับนี่นะครับ ดูเขากวางนะครับ เป็นลายน่องสิงนะครับดูความเก่านะครับความคล่ำคล้าของเขานะครับ นี่ครับ ความยาวของใบมีดเล่มนี้นะครับ นะครับอยู่ที่ห้านิ้วนะครับ เห็นไหมครับ ดูสภาพเหล็กนะครับ เห็นมันๆคือผมได้ชโลมน้ำมันไว้นิดนึงนะครับ นะครับเพื่อความ รักษาของใบมีดนะครับรักษาใบมีดไว้นะครับ ดูความเก่านะครับ เป็นลายน่องสิงนะครับมีดเล่มนี้สามร่องเลือดนะครับ สามร่องเลือดนะครับ ดูข้างนะครับดูความเก่าของเขานะครับ แสงสว่างอาจจะไม่พอนะครับ ครับสามร่องเลือดนะครับ น่องสิงนะครับงานของช่างฉิมนะครับ เล่มนี้นะครับ เป็นงานของช่างฉิมนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ชมเล่มที่สองนะครับเล่มนี้ นะครับเขากวางจะยาวนะครับอยู่ที่สิบสองนิ้วนะครับ นะครับตั้งแต่ปลายฝักมาถึงปลายด้ามจนถึงนี่นะครับอยู่ที่สิบสองนิ้วนะครับ นี่นะครับเขากวางลงรักไว้นะครับ กันรัดตรงนี้เป็นทองเหลืองเช่นกันนะครับ มีตะกรุดนะครับนะครับ รัดด้วยตะกรุดหนึ่งดอกนะครับฝักนะครับ นะครับเชือกรัดตะกรุดนะครับ ฝักรัดด้วยหวายเช่นกันนะครับเนี่ยครับหวายเส้นเล็กๆถักมาเหมือนกันนะครับ ก็ดูสภาพของไม้นะครับดูความเก่าความคล่ำคล้าของเขานะครับ นะครับ ปิดทองนะครับ ลงรักปิดทองไว้นะครับนี่ครับ มีดเล่มนี้นะครับผ่านการทำพิธีต่างๆมาหลากหลายนะครับ นี่นะครับ ดูสภาพเก่าของไม้นะครับ การยุบตัวการแห้งของเขานะครับ นี่ครับนี่ครับสังเกตดู หวายนะครับทำเส้นเล็กๆแล้วถักนะครับ นะครับ การยุบตัวของเขานะครับ ผ่านกาลเวลามานะครับ แปดสิบเก้าสิบ ปีนะครับ ใบมีดนะครับ ใบมีดมีความยาวนะครับ เล่มนี้ใบมีดอยู่ที่หกนิ้วนะครับ นิดๆนะครับ เป็นลายน่องสิงเช่นกันนะครับ นี่นะครับ ดูการตอกนะครับ ใบเหล็กนะครับ ใบมีดสีเขียวเลยนะครับนะครับ มีส่วนผสมของเหล็กน้ำพีนะครับ ดูร่องเลือดนะครับ เป็นมีด เป็นงานของช่างฉิมนะครับ งานช่างฉิมนะครับ ดูข้างนะครับ แห้งนะครับ ไม่โยกไม่คลอนนะครับ ความแน่นนะครับ เห็นชัดแล้วนะครับ นี่ครับ สังเกตดูรอยตอกนะครับ ตอกด้วยมือนะครับ นี่นะครับ สังเกตดูนะครับ รอยสิวนะครับ ลงเลือดลึกนะครับ ใบเหล็ก ดำอมเขียวเลยนะครับ ไม่ขึ้นสนิมนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ โทรมาได้นะครับผมที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ท้ายนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ